โอ้ย
ขึ้นไปอีกน้าสาว
อันมาได้พี่อ้ายมานี่เอาอยู่ป่ะ
โอ้ย เจ้าก็บ่ฮู้แล้วจะมักหน่วยใด
นี่นี่หน่วยนี่เอาบ่
อากาศอันนี้แห้งนางกูอยากกินส้มเว้ย ไปเก็บบักม่วงมาเฮ็ดส้มกินเถอะ
อยากอีกแล้ว
เออ
มดมือ
เออ กูกำลังเป็นสาว กูก็อยากส้มอยากเสียวอีอันนี้แหม ไป มึงเป็นเด็กน้อยมึงไปเก็บ
อุ้ยมันสูงเอ้ย
มึงก็เอาบันไดไปขึ้นนั่นเด็กใหญ่มึงมาแล้วเท้า
หยัง
พาอีนางไปเก็บบักบักม่วงแหน่ ข้อยอยากกินส้ม
ไผสิขึ้นได้
ให้อีนางมันขึ้นมันเป็นเด็กน้อยข้อยฮู้อยู่ว่าเจ้าขึ้นบ่ได้เจ้าเฒ่าแล้ว
ปะทาผัวเพิ่นเพิ่นแพงไว้
สิเฮ็ดแนวใดกะซั่น
เอาอีนี่ผัวกูสิตกผัวกูเฒ่าแล้วมึงเป็นเด็กน้อยมึงก็ขึ้นไอ้พี่อ้ายมึงจับบันไดให้
จับดีๆได้ คอยยังแต่ย่านห้ามให้สั้นได้
เอามันได้ไปขึ้นแล้ว
เออบันไดไปขึ้นให้อีนางมันขึ้นเจ้าจับบันไดทางใต้ให้มันเจ้าอย่าขึ้นเจ้าเฒ่าแล้วมันสิตก
เออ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 
ไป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 สิเฮ็ดแจ่วถ่าเร็ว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 
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
เออระดับกูเฮ็ดน่ะเลีย
มามานะสาว
ศอกพุ่นละ
อืมอยากแต่น้ำข้นอยากกินส้มเว้ย
ฮ้อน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 นะสาวฟ้าว
โอ้ย แบกเอาแบกเอานี่ขั้นใดนี่
ได้นี่บ่ไปขึ้น
มันละ
โอ้ย อยากแฮงเนาะอยากกินแต่มะม่วงให้ผู้อื่นอยากโอ้
มามาพี่อายโอ้ย ฟ้าวๆเนี่ย ว่านเด้ เอาตังเอาตังขึ้น
ยมันยากเนาะ
เมียเจ้าตัว มันสิถึงบ่ล่ะพี่อาย
ฮะ
ถึงบ่ล่ะ
บ่มันให้กินถึงตัวเอ้าขึ้นเลือกเอ้า
เอาหยังมาอีกจับดีๆเด้อเจ้านั่น
เอ้า
อย่าให้ข่อยตกเด้ จับดีๆเด้
เออ ไปขึ้นเอาหน่วยใด
จับแน่นๆเด้จับจับคนน้ำ
เออ เอา เอาหน่วยใดจะมักหน่วยใด ขึ้นไปอีก
โอ้ย
มันสิถึงว่าจะขึ้นไปอีก
โอ้ย
ขึ้นไปอีกนะสาว
อันมาได้พี่อ้ายมานี่เอาอยู่ป่ะ
โอ้ย เจ้าก็บ่ฮู้แล้วจะมักหน่วยใด
นี่นี่หน่วยนี่เอาบ่ พี่อ้าย
หน่วยใด
นี่หน่วยนี่ใหญ่อยู่บ่แต่ว่ามันใหญ่บ่หน่วยนี่
โอ้ยใหญ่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 อยู่นะนะสาวใหญ่อยู่
มันใหญ่พอกิน เอาเลยบ่
เออเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
เอาตัวนี้นะตัวนี้เดี๋ยวเอาน้ำอยู่บ่พี่อ้ายใหญ่บ่ตัวนี้
ต้นนั้นบ่บ่บ่ต้องเอาดอกนะสาวต้นนั้นบ่ต้องเอา
เนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวใหญ่บ่นี่
ฮะ
ใหญ่บ่
โอ้หน่วยหน่วยหน่วยนี่ก็ใหญ่ใหญ่อยู่แต่ว่ามันยังน้อยๆอยู่เขาว่าเอาเบิ่งหน่วยมาอีก
เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวพี่อ้าย
เจ้าบ่ ฮะ
ตัวนี้เดี๋ยวใหญ่บ่นี่
ใหญ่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 อยู่นะสาว
เอาเลยเนาะตัวนี้เนาะ
เออ ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
พ่อละบ่ไอ้แกอ้า
อุ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนะสาว พูดคอยคอยคอยว่าหน่วยสูงๆกว่านั้นอีกเนี่ยหน่วยตัวสูงๆพุ่นละหน่วยตัวสูงๆพุ่นละ
โอ้ยมันไม่ใช่เอาเถอะพี่อ้ายขอยย้ายขอยประกล้าศคือ
หน่วยตัวสูงๆ
ฮะ ข่อยบ่กล้าขึ้นเด้อพี่ไอ้ มันใหญ่อยู่ข่อยหาบ่กล้าขึ้น เอาเอาหน่วยนี่แหละเนาะ
หน่วยสูงๆพุ่นน้าสาวหน่วยสูงๆพุ่น
ว่ามัน มันเอาบ่ถึงเลยพี่ไอ้หน่วยสัวเอาหน่วยนี่แหละเนาะนี่
พุ่น เออ
หน่วยนี่มันอันนี้เอง
โอ้ย เอาหน่วยใหญ่ๆพุ่นน้าสาวโอ้ย
ว่ามันเอาบ่ถึง
ว้า
อิหยังฮะอิหยังไง
ฮะ
ฮะอิหยังไง
บักม่วงไง
ยายเปียมก็ซองใส่สินนะสาวคักแท้
บักบักม่วงไงข่อย
มึงลงมานะมึงลงมามึงลงมา
จับดีๆเด้อเอื้อย
มึงน่ะบ่เอาข้างใต้แล้วพี่ไอ้มึงก็ทองหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่อยู่นี่
โอ้ยเอาทางไต่เนี่ยได้เนาะ
มึงสาวลงมาจัดการมึงสาวลงมา
เอ้า เอ้า
นี่กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว อันเนี้ยพี่มันคืออะไรมันคืออะไรแต่แนวสุดหัวนี่
<laughs>
ไว้ใจบ่ได้เผลอบ่ได้มึงนี่